สอง สอง
โอ้คำใหญ่อะไรเนาะ คือสิหิวแฮงกันนะ
เอ้ย
อืมเป็นอะไร
ไม่ได้
เป็นอะไรรสชาติมันนะ
โอเคอยู่
อืม
อืม
คักคักคัก
<laughs> นี่แบบเรื่องชาแนลนะ
สังสรรค์เล็กหน่อยพี่น้องเอ้ย นิดนึงนิดนึง มาถ่ายยังมาพี่น้องมา
ผักผักมันก็มิ้นตัวนั้นผัก
เอาคำใหญ่ๆคำสุดท้าย
โอ้โหได้ชุดท้ายเด้อ
บ่ อันนี้ลูกน้องบ่าวเท้าได้นี่นะ
อืมไม่เห็นเดิน
บ่ปัญหาพี่น้องเอ้ย
อืม เอาแบบบ้านบ้าน มันต้อง
อันนี้ออเดิร์ฟออเดิร์ฟอันนี้ออเดิร์ฟ อืมพักไหนพักใส่ไหนพักใส่ไหนเออพักเต็มกระโตกอยู่ โอ้ยคักคักคัก
อืม
อืม
อืมมาก็ตัว
โอ้คักอะไร มาเลยพี่น้องเด้อ
อืม อืม เออเป็นไง จักโลกคิด
มื้อนี้ได้ชิ้นงัวน้อยตัวหนึ่ง ไปญาติเอาน้ำผึ้งพี่น้องเอ้ยงัวน้อยงัวน้อย ชิ้นงัวน้อย เบิ่งชิมกัน เนี่ย ไอ้เบิดไอ้เบิดไอ้เบิดนะ
เมื่อไหร่
อืม
นั่นแหละแนว
มาเลยเป็นหยัง
ตุ้ยก็มา
โอ้ยคำนี่
ไปเรียก
อื้อหือสุดยอด ยกโป้ให้แน่อืม
มีคนเก็บ
โอ้ย คักคักเพิ่นว่า สุดหน้าแนวใหม่เพิ่นว่านะ อืม
แล้วก็หลายสิบ่เข้าบ่ มื้อนี้น่ะมีดอกค่ะ
บ่เหนื่อยบ่เข้า แกงใส่เห็ดเข้ากับไป
มันรูปเลยสิสมนะ
เถิง
อืมรุ่นนะ
บ่วงค่ะบ่ให้แล้ว
นี่นี่
อืม
แม่นบ่
เออ
เป็นอะไร
อืม น้ำซุปแซ่บขนาดได้แต่กินแล้วดี <laughs> มันบ่มีเพียใส่
เร็วเร็วกินข้าวเด้อ บุญพระจันทร์ไว้ลงบ่
โอ้ยบ่ย่างแต่เช้าบ่จัง
อ่ะ ผักอะไร
โอ้ย